ครับสวัสดีครับอันนี้เป็นรองเท้าเกรด B คู่ละยี่สิบเก้าบาทนะครับคู่ละยี่สิบเก้าบาทก็จะมีทั้งหูคีบสวม รวมกันนะครับมีทั้งพื้นปุ่มไซส์ผู้ชายไซส์หญิงมีหมดนะครับพื้นเพื่อสุขภาพพื้นนุ่มนะครับมีหมดนะครับ อันนี้เป็นเกรด B มีตำหนินะครับบางคนถามว่าเกรด B มีตำหนิยังไงครับอันนี้ก็เช่นตรงนี้มันจะเป็นรอยแผลนะครับที่ที่ติดสติกเกอร์นะครับอันนี้เป็นรอยแผล ครับเกิดจากกระบวนการผลิตนะครับไม่ใช่มือสองนะครับ เราก็จะ มันเป็นแผลปุ๊บเราก็จะติดสติกเกอร์ทับอย่างนี้ครับมันมันจะเป็นบางคู่ไม่ใช่ทุกคู่นะครับ อย่างคู่นี้เกรด A เลยครับไม่มีปัญหาอะไรเลย อย่างคู่นี้ก็ไม่มีตำหนิอะไรเลยครับจะไม่เป็นทุกคู่นะครับ บางคู่อันนี้เป็นโซฟาครับโซฟารุ่นโซฟาเพื่อสุขภาพนะครับก็จะรวมๆกันนะครับ มีทั้งหูคีบสวมรวมกันนะครับ นี่ครับอันนี้ไม่มีปัญหาอะไรเลยไม่มีตำหนิเลยครับไม่เป็นทุกคู่นะครับตำหนิมีเป็นบางคู่แค่นั้นนะครับเนี่ยสวยๆครับ หนึ่งร้อยคู่ สองพันเก้าร้อย บาทครับ หนึ่งร้อยคู่ สองพันเก้าร้อย บาทครับ สนใจก็ทักมานะครับอย่างนี้ก็สวยนะครับปกติเขาส่งกันอยู่คู่ละสามสิบเก้าบาท ของเรามาส่งราคาเดียวครับยี่สิบเก้าบาทเท่านั้นนะครับยี่สิบเก้าบาทเท่านั้นนี่นะครับก็ถ่ายวิดีโออันนี้คืองานที่จะส่งให้ลูกค้าดูเลยนะครับ อันนี้คืองานที่จะส่งให้ลูกค้านะครับถ่ายจากงานจริงเลยนะครับ สวัสดีครับ